อดทนต่อคำสบประมาท อดทนต่อคำนินทา อดทนต่อคำด่าว่าร้าย ทุกคนต้องเจอ โยมนึกถึงสุภาษิตหรือพุทธสุภาษิตเอาไว้เนืองๆว่านัตถิโลเกอนินทิโตแปลว่าอะไรโยม เจริญพร แปลว่า คนไม่ถูกนินทาไม่มีในโลกตั้งแต่เกิดมาโยมเคยนินทาชาวบ้านไหม มีความสุขไหมตอนนินทาชาวบ้าน มีความสุขและเวลาได้ยินข่าวว่าใครนินทาเรามีความสุขไหม ไม่มีความสุขเกิดมนุษย์ไม่ค่อยมีความยุติธรรมในตัวเอง ที่มาก็มานั่งนึกเอ๊ะบางทีเราก็ชอบเผลอไปพูดเรื่องคนอื่นในเรื่องที่พูดไม่ค่อยเรื่องดีนะ มักจะเป็นเรื่องในทางลบของเขาอะแต่เวลาได้ยินข่าวว่าใครพูดถึงเราในทางลบบ้างเอ้าทำไมมันเดือดเนื้อร้อนใจขึ้นมา เอาแล้วเราปฏิบัติธรรมเพื่อแสวงหาความยุติธรรม ยุติธรรมมันอยู่ตรงไหน ทำไมเราทำได้คนอื่นทำไม่ได้ ทำไมเราทำถูกแต่คนอื่นทำผิดเพราะฉะนั้นถ้ามีความรู้สึกว่าในชีวิตเราเนี่ยเคยนินทาคนอื่นซึ่งต่อไปเราจะไม่นินทาแล้ว งั้นพอเราได้ยินว่าใครนินทาเราก็อาโหสิกรรมเข้าไปเขายังอ่อนอยู่เขายังเดินช้ากว่าเราเขายังคิดไม่เป็นเขามีความสุขกับการนินทาคนอื่นก็ปล่อยเขาไปโยม ไม่มีใครได้ดีกับการนินทาใครหรอก ทุกคนนินทาเขาก็ต้องเก็บเอาเรื่องที่นินทานั้นไปคิดพอไปคิดจิตมันก็จมอยู่กับเรื่องที่ไม่ดี เพราะในการนินทาโดยส่วนมากมันคือการนินทาเรื่องที่ไม่ดีนั้นเขาก็คิดแต่เรื่องที่ไม่ดีสุดท้ายก็ดึงเอาความไม่ดีของคนอื่นที่ตัวเองคิดว่าเขามีนะกลับกลายมาเป็น เรื่องของตัวเองมันชีวิตเกิดมาอย่างนี้ขาดทุนแย่เลยเนาะ แทนที่จะเอาความคิดไปศึกษาธรรมไปปฏิบัติธรรมไป นั่งสอบสวนหรือพิจารณาองค์ธรรมแต่กลับเอาความชีวิตเราเนี่ยจิตเราไปบวกกับพฤติกรรมที่แย่ๆของคนอื่นทำไปเพื่ออะไร อันนี้คือสิ่งที่น่าคิดเพราะฉะนั้นเมื่อเราเกิดมาโดนกระแสแห่งการเสียดสีด้วยคำพูดซึ่งมีคนจำนวนหนึ่งที่ชอบใช้วาจา เป็นอาวุธในการทำร้ายผู้อื่น เราฟังแล้วปล่อยวางไปให้ได้โยม คือให้อภัยถ้าเขาพูดมานั้นเราผิดจริงก็ขอบคุณเขาเสียและก็แก้ไขเสียให้มันถูกต้อง ถ้าสิ่งที่เขาพูดมาเราไม่ได้ทำก็ย้ำเตือนตัวเองว่าพฤติกรรมแบบนั้นเป็นพฤติกรรมที่คนไม่ชอบเราจะไม่ทำ พอได้ความรู้สึกอย่างเนี้ยมันก็ทำให้เราเนี่ยมีพลังมีแรงที่จะเดินต่อไปได้เพราะฉะนั้นอดทนต่อคำสบประมาท บางคนกลัวโยม กลัวคำนินทาจากคนอื่นจนไม่กล้าทำอะไรอ่ะ จะมาวัดก็ไม่กล้าทำไมอ่ะเมื่อไรมาวัดเขาจะหาว่าเป็นคนอกหัก เดือดร้อนเลยชีวิตอ๋อทำไมไปวัดช่วงนี้อกหักเหรอช่วงนี้ดวงไม่ดีเลยไปวัดเหรอเปล่าเลย มันเวลาเขาถามว่าทำไมมาวัดเรามาเพื่อ สร้างบารมี มาเพื่อสร้างความดีไม่จำเป็นต้องมีเหตุผลแย่ๆที่จะต้องมาวัดแต่เรามาเพราะที่วัดมีฐานของความดีให้เราได้ศึกษาอันนี้คือไฟฮะไฟที่เป็นส่วนหนึ่งของความอดทนอดทนต่อคำสบประมาทอดทนต่อคำนินทาว่าร้ายอดทนต่อคำใส่ร้ายจากคนอื่น